เสี่ยงไหมเนี่ยไม่เสี่ยงไหม แต่เสี่ยงจริงเลยไม่เสี่ยงนะ เพราะว่าเราฆ่าเชื้อทุกวันนะ
ไปฆ่าเชื้อกันไม่ใช่
ไม่ลอง
เขามีบ้างแล้ว
โอเคครับ
หนูไม่เสี่ยงแล้วหนูอยากตรวจ
เอามันยังก็ของหัวบัด
เอาครอบครัวนี่แหละครับครอบครัว
ไปตรวจ
ตรวจ
ไปตรวจโรงพยาบาล
ตรวจโรงพยาบาลครับ
แม่เสี่ยงสูง
ครับ ผู้แม่น่ะไปเฮ็ดงานโรงแป้งนั่นแหละครับ
เสี่ยงสูงเลยต้องให้หมอตรวจโดยตรงเลยเนาะ
ได้เขาไม่ยอมรับเลยครับก็เลย ส่งมาตรวจในโรงแป้ง
ก็ดีคลัสเตอร์ไปเนาะแล้วก็อยู่ไกลชุมชนเขาเนาะ
ครับครับ
เลยว่า ตามกระแสข่าวนะพอเนาะ
รัฐบาลก็ขาลงขายังแล้วก็ว่ามันสิเบิดแล้วครับผมก็ดีใจแล้วล่ะผมก็ว่าโอ้สบายแล้วผม
ถ้าได้เข็มสามเลย
เข็มสามอยู่ครับแต่เข็มตกมาย่ำไหน
คนฉีดครบเรื่องคนปีเอาเข็มสอง
ตั้งแต่ครบตั้งแต่
เข็มสอง
ออกเนาะหมู่สาม
ว่ากาฬสินธุ์ขึ้นลดลงหลายแล้วลดลงหลายแล้วว่าซั่น
ประชาชนในพื้นที่ตำบลลำคลอง ได้ไปทำงานในพื้นที่ต่างถิ่นนะครับพื้นที่นอกตำบล โดยได้นำคาดว่านะครับ ได้นำเชื้อ ติดมาจากโรงงาน โดยที่ไม่รู้ตัวและไม่รู้สาเหตุนะครับและทีนี้ก็เลย ได้นำมาติดกับบุคคลในครอบครัวก่อน ก็เลยได้ติดในชุมชนเป็นคลัสเตอร์ใหม่ และก็คิดว่าใหญ่พอสมควร ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อแล้ว เก้า ราย ครับ ในวันที่ สิบสอง นะครับ กันยายน ตอนนี้ มีบุคคลกลุ่มเสี่ยงสูงประมาณ ห้าสิบ กว่าราย นะครับ แล้วก็บุคคลเสี่ยงต่ำ อยู่ที่ สามสิบ กว่าราย ตอนนี้ทางเทศบาลลำคลองด้วย ดำเนินการร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ และก็สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมือง กำลังดำเนินการ ตรวจเชื้อผู้ป่วยในกลุ่มเสี่ยง ตอนนี้กำลังประเมินสถานการณ์ครับ ถ้า กลุ่มเสี่ยงสูงในวันนี้ถ้ามีจำนวนติดในปริมาณมาก ก็จำเป็นต้องล็อกดาวน์หมู่บ้านนะครับ เพื่อเอ่อความปลอดภัยของบุคคลในตำบลครับ ได้ดำเนินการนะครับ เพื่อประสาน ในของส่วนสปสช แล้วก็ทางด้านสาธารณสุข และก็เทศบาลตำบลลำคลอง ได้ดำเนินการในทุกภาคส่วนในการจัดหางบประมาณและบุคลากร เพื่อเตรียมรองรับผู้ป่วยเพิ่มนะครับ ในกรณีโรงพยาบาลสนามนั้นเราเปิดมาเป็นระยะเวลาประมาณ สาม อาทิตย์ โดยที่ไม่มีผู้ป่วยเลยนะครับ ก็เลยมีแนวความคิดที่จะทำเป็นศูนย์ local quarantine แต่ทีนี้พอเอ่อมีเคสใหม่เราก็ต้อง ยังดำเนินการอยู่นะครับ